เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกมวงแหวน Elden Ring นะครับผมโอเคครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่คุกปิดผนึก เนินวายุนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันครับว่าข้างในจะเป็นบอสอะไรนะครับ อยู่บริเวณนี้เลยนะครับนี่นะฮะจากแผนที่นะครับที่นี่นะครับ ไปนะครับเข้าไปลุยกันเลยครับว่าจะมีบอสอะไรอยู่นะครับ มา เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยพลังเวทก่อนนะครับ ซัดด้วยพลังเวทก่อนโอเคครับผม อยู่ที่นี่ไง ออกมาแล้วครับอัศวินพิมพ์หลอมนะครับผมนี่ยิงเข้าไปดิ หมดหลอดโอเคครับยังไม่หมดหลอด เพิ่มมานานั่นน่ะมีบงมีบัฟนะครับ มีบงมีบัฟนี่เวท อุกกาบาตเข้าไป นี่ไงเจ็บไปดิครับดาวหางสุดสลาย ดาวหางสุดสลายเป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ ถ้าไม่ตายป้าเขาให้สวนกลับไปโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วสวยแล้วมาดิ ก็มาดิครับนี่ไงสวนมาดินะครับเติมเลือดก่อน โอ้เกือบตาย นะครับ มาอย่างนี้เราเล่นท่าอะไรครับ มาเย้ย เรียบร้อยเฮ้ย มันตายแล้ว <laughs> นะครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะครับ ได้ร่างพิมพ์หลอมหางมานะครับผม โอเค จบแล้วเอาออกเลยเหรอ ออกมาเด้งออกเลยครับ โอเคเด้งออกอัตโนมัตินะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ คุกปิดผนึกนะครับ คุกปิดผนึกมาเรามาดู skill กันแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ไงนะครับ มีหางงอก ยืดหยุ่นจากบั้นท้ายฟาดฟันนะครับ อ๋อ โอเค งอกหางยืดหยุ่นจากบั้นท้ายฟาด กวาดด้านหน้า หากชาร์จพลังก่อนจะรุนแรงขึ้นนะครับป้าเดี๋ยวเราไปลอง skill กันเลยดีกว่าครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเอาหางมาฟาดกันนะครับผม ดูว่าจะแรงหรือเปล่านะครับมานี่ไงเอ้ยไม่ใช่คนละท่าเดี๋ยว อันนี้ครับ นี่ไง นี่ไงโอ้ยแรงอยู่ทุกคน ทีเดียวตายครับทีเดียวตายครับนี่ป้าบ ป้าบ โอ้โหเมื่อกี้มันเฉียวๆมันเฉียวๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ ไม่โดนขัดด้วยนะครับผม แรงอยู่ครับโดนแทงก็คือไม่โดนขัดนะครับ เห็นปะ โอ้ยแรงอยู่ครับแรงอยู่แล้วมาทำไมกันเยอะแยะ มาแล้วก็จัดให้ดิครับมาเข้ามาเลยนี่ไงทีเดียวครับ โอ้โห แรงจริงไหนลองทั้งทีมดินะครับ ผมเติมเลือดก่อนแป๊บ ลองแบบมาทั้งคณะเลย มาทั้งคณะเลย ไปเรียกมาไป เรียกมาเป่าเลยเป่า ปูนปูนมา ยืนหยามด้วยเหมือนกันอ่ะ มาดิก็มาดิมา นี่ มาดิครับกดรัวๆกดรัวๆ กดรัวๆมาดิครับ สบายจังหวะนี้ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ใช้ดีอยู่นะครับผมเอาผิดท่าอีกแล้วนะฮะนี่ครับอันนี้นะครับ พินหลอมนะมันก็แรงอยู่นะครับก็ใช้ได้อยู่นะก็เล่นสนุกดีนะครับก็มาลองใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยเล่นท่านี้นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้TiGer immortal ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย